นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ส่งกำลังใจให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งได้ลงทำการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศกับทีมชาติทูเคียทีมอันดับห้าของโลกและเจ้าภาพในสนามสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงอังการาเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้แม้ผลการแข่งขันทีมสาวไทยแพ้ทีมชาติทูเคียไป หนึ่งต่อสาม เซต แต่ทีมชาติไทยก็สามารถสู้อันดับ ห้า ของโลกได้สูสี ให้แฟนกีฬาได้ลุ้นกันตลอดการแข่งขัน ทำสุดความสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศ โดยนายธนกรกล่าวค่ะว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่สามารถเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรายการนี้และแม้จะไม่สามารถผ่านเข้าสู่การแข่งขันในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายต่อไปได้แต่ทีมสาวไทยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมจบในอันดับที่ แปด จากทั้งหมด สิบหก ทีมนอกจากนี้ลำดับโลกของทีมไทยก็ขยับขึ้นมาอยู่ลำดับที่ สิบสี่ ของโลกจากก่อนหน้านี้อยู่ลำดับที่ สิบเก้า ก่อนการแข่งขันรายการนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีขอบคุณวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทีมงานโค้ชและผู้เกี่ยวข้องทุกคนที่สร้างความสุขให้กับชาวไทยตลอดการแข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาทีมสาวไทยชุดนี้สามารถสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการวอลเลย์บอลของไทยโดยสามารถเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรายการนี้และจบลำดับที่ แปด ของการแข่งขันซึ่งนายกรัฐมนตรีและคนไทยทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและขอส่งแรงเชียร์และเป็นกำลังใจให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการการแข่งขันต่อไป